Believe the time is ours forever.
เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ยืนข้างกล่องของขวัญกับแผนที่อัปเกรดใหม่อย่างเท่เลยนะฮะ เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์ในที่สุด <laughs> เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับทุกคน The Mew Thailand นะครับผมเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับเซิร์ฟแรกนะฮะลูกเล่นแนวใหม่นะครับอ่ะมาละคลิปรีวิววันนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับแล้วก็รีวิวใน The Mew Thailand S แรกนะครับเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ในช่วงเวลา สี่โมงเย็นแจกเพชรฟรีด้วย หนึ่งพัน ล้านนะครับกติกาคือกดไลค์กดแชร์นะครับเพจนะฮะลงกลุ่ม สาม กลุ่มส่งให้ทางกลุ่มแอดไลน์รับไปเลย หนึ่งพัน ล้านกิจกรรมรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนะฮะโอ้โห The Mew Thailand นะครับเข้ามาก็จะเจอสิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นจุดนะครับฟาร์มบอสคลาส หนึ่งพัน นะฮะเซิร์ฟนี้มีเพชรเด้งยืนออนไลน์หนึ่งนาทีได้รับ สองแสน นะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็ของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวนะครับเยอะมากเลยเป็นของแฟชั่นเป็นหลักๆอยู่แล้วนะครับพวกชุดปีกรอยเท้านี่คืออะไรอ่ะนี่แหละคือสิ่งใหม่เขาบอกว่าเป็นไข่สุ่มพูดนะครับ เฮ้ยพูดอะไรอะผมเปิดมาได้รับเป็นพูดระดับอะไรเนี่ย เอ ที เค เขียนกำกับ เอส เอส อาร์ นะทุกคนแล้วก็ บี พี ค่าพลังเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลยโอ้โหออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไม่มี lucky นะคุณสมบัติติดตัวก็จะมีดูดซับเข้ามาด้วยโอ้คือแบบ เอส พี ถูกต้องหลบหลีกโจมตีเพิ่มความเสียหายทางธาตุแล้วก็เสียหายธรรมดานะครับเฮ้ย เจ๋งมากใส่เลย อ๋อเป็นตัวนี้ เฮ้ยอย่างเท่นะครับเขากำกับบอกเลยว่าเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะก็คือเป็นระดับพิเศษนะครับเฮ้ยอย่างเท่เนี่ย เฮ้ยครูอ่ะแล้วนี่อะไรเอ่ยไข่สุ่มชุดอ๋อเปิดออกมาได้อ๋อชุดนักเวทเหรอเปิดออกมาโอ้โหสามชั้นนะฮะอ๋อ ลูกเล่นเขาเป็นลูกเล่นแบบสุ่มนะครับผมเป็นสุ่มยันนะทุกคนเฮ้ย ยัน เอส เอส อาร์ นะครับตัวนี้ยังใส่ไม่ได้อันนี้เป็นอะไรเอ่ยสัตว์คี เฮ้ย เอส อาร์ เหมือนกันอู้ออฟแม็กเลย ใส่สิฮะรออะไรอันนี้เป็นกล่องอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ โอ้ชุดแฟชั่นสิบแปดแบบอันนี้เป็นสัตว์ขี่ครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยไข่สุ่มเครื่องประดับสัตว์ขี่อ๋อไม่ใช่ดิอุปกรณ์สัตว์ขี่ครับเฮ้ย อย่างเท่อันนี้อะไรครับผลไม้ <laughs> เหมือนผลไม้แบบในอนิเมะวันพีซเลยนะฮะผลไม้ปีศาจนะครับตัวนี้เขาก็แจกให้แล้วด้วยนะครับก็หนึ่งลูกห้าร้อยเซตัสแจกมาจำนวนห้าลูกนะครับมีเหรียญข้าม quest ให้เรามีชุดแฟชั่นของแฟชั่นแล้วก็ที่สำคัญคือเซิร์ฟนี้มีการอัปเกรด กล่องสุ่มหรือว่าเป็นไข่สุ่มแบบใหม่แล้วก็เป็นผู้สัตว์คีในรูปแบบ เอส เอส อาร์ มีคุณสมบัติค่อนข้างที่จะดีเลยแจกมาให้นะครับแล้วก็ยันด้วยนะตัวนี้คือลูกเล่นใหม่ในเอกลักษณ์เซิร์ฟนี้นะครับ The Mew Thailand นะครับโอ้โห ไข่สุ่มนั่นเองนะฮะของแจกยังเป็นจิปาถะผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจกันง่ายๆ คือ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกของอัปเกรดผลไม้นะครับนี่พื้นฐานที่แจกมาให้นะฮะแต่ว่า เราจะมาดูของหลักๆนะครับ อันนี้เป็นกล่อง อ๋อ กล่องปีกแฟชั่นแจกมา โห ทุกคนดู ยัดรวมมาเลยอะชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นแบบแจกยัดรวมมาเลย โอ้โห ของแฟชั่นคือแน่นมากนะครับ น่าจะ สิบยี่สิบ รายการได้นะฮะ โอ้จัดเต็มอะจัดเต็มเวอร์เดี๋ยวผมจะใส่พวกของเอ่อแจกมาฟรีเป็นพวกภูตสัตว์ขี่นะครับ นี่ไง เอส เอส อาร์ นะครับ โอ้โห เย็ดเข้ แจกมาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ขออัปเกรดใหม่ในภูต เอส เอส อาร์ ของเขาเนี่ยเขาแจกให้เลยนะ เขาไม่ได้กักเลยนะครับ ก่อนน่าจะมีออฟที่แบบกักบ้างสำหรับสายเติมนะฮะ ยันเราใส่มาได้เขาบอกว่าต้องเกิดในคลาสสี่ถึงจะสามารถใส่ยันได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเกิดใหม่นะครับทุกคน เมื่อกี้ผมกิน Magic Crystal ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเกิดใหม่ดูว่าใส่ของจะแจกฟรีครั้งแรกไปด้วย เกิดใหม่ได้หรือเปล่า น่าจะขาดพวกโกนะที่ยังไม่มีนะครับ อันนี้เป็นกล่องปีกนะครับ นี่คือรายละเอียดของแจกฟรีใน THEMU_THAILAND นะครับ ก็จะมีพวกภูตของแฟชั่นผลไม้ของอัปเกรดตัวของแฟชั่นที่แน่นมาก แล้วก็ของแจก แบบใหม่นะครับเขาก็แจกให้ฟรีนะ สุดอะ แบบสุดมากเป็นเซิร์ฟที่แบบตื่นเต้นรีวิวนะเซิร์ฟแนวแบบนี้ใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ โอเค อย่างอื่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูนะฮะ ของแจกฟรีมีประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ อย่างอื่นก็จะเป็นกิจกรรมคานะครับ เราสามารถรับของเพิ่มเติมได้อีก เป็นพวกกล่องสุ่มอีกแล้ว โอ้โห ยันเก้าสิบนะฮะ เฮ้ยกล่องสุ่มแจกมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ เป็นไข่สุ่มนะไม่ใช่กล่องสุ่มครับ เดี๋ยวทุกคนผมขอเปิดดูได้ไหม <laughs> โอ้โห ไข่สุ่ม summoner นะครับ อ๋อ เป็นอาชีพซัม อ๋อ ไข่สุ่มที่แจกมาในคาเนี่ยเขาแจกเป็นอุปกรณ์นะ ผมเล่นเป็นนักดาบปะ น่าจะเป็นนักดาบใช่ไหมอ่ะโอเค ผมจะลองเปิดสุ่มกล่องนักดาบมาเขาแจก สิบห้า ชิ้นนะครับ แจกมาเป็นไข่สุ่มนะฮะในกิจกรรมคานะครับ ทุกอาชีพนะฮะ เราก็เลือกสุ่มเป็นอาชีพที่เราเล่นเนี่ย อันนี้ผมเล่นเป็น นักดาบ ผมก็จะสุ่มเป็นนักดาบนะครับ อันนี้เป็นพวกนักเวทเนี่ย นักธนู อ๋อ สรุปคือของแจกกิจกรรมในคาเป็นอุปกรณ์นะครับ ทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกใช้อาชีพที่เราเล่นนะครับ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกยัน เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็มี Lucky Critical มาให้เราด้วย มีออฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี เอส พี บวกเข้ามาด้วยนะครับ คือ สุดอะจัดเต็มมากเลยมีมุกค่าประสบการณ์ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะสองร้อยเนี่ยไม่ใช่จำไม่ผิดเห็นแวบๆนะโอ้โห มุกค่าประสบการณ์แจกขนาดนี้เกิดใหม่ได้สิครับ รออะไรล่ะครับผม THEMU_THAILAND นะฮะโอ้โห อลังการงานสร้างกับ S ที่หนึ่งเนี่ยเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะทุกคนก็เป็นในหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่ใหม่แล้วก็น่าลองน่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือของจะแจกฟรีกิจกรรมแจกกิจกรรมในคาเจ็ดวันนะครับเขาก็จัดมาค่อนข้างที่จะชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอื่นกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับข้างล่างนะครับผม choice ที่สองฮะราชาเติมเงินใครที่แบบมีงบประมาณในการเติมนะครับสายทูทั้งหลายแหละจะได้รับเป็นยันนะครับบวกยี่สิบไลนะแปดสิบโอ้โห ออฟคือแบบเทพมาก เอส พี บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห lucky critical แจกมา เจ็ดถึงแปด เก้า ออฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า โอ้โหแล้วก็เป็นอาวุธเซตทูครับขั้นสามสิบห้าบวกยี่สิบ full off นะฮะอัตรามองข้ามโจมตีเป็นเลิศเพิ่มความเสียหายนะครับแล้วก็ off ห้าเปอร์เซ็นต์ lucky critical นะครับผู้ระดับ เอส เอส อาร์ ไม่ใช่ผู้ดิสัตว์คีระดับ เอส เอส อาร์ ตัวนี้ full นะครับแล้วก็เป็นพวกโล่สามสิบห้านะครับราชา off สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะเต็มนะครับผมคุณสมบัติสะท้อนด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นพวกเซตอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นสิบเอ็ด off สองเปอร์เซ็นต์ lucky critical กับเหรียญนะไข่ราชามังกรน่าจะเป็นไอเทมแรกนี่คือสายทูนะของเติมคุ้มโคตรอ่ะแล้วก็ราชาสายฟาร์มนะครับสายฟาร์มได้รับเป็นสัตว์ขี่ เอส เอส อาร์ นะ แต่ว่าจะไม่ได้รับพวกอืมเป็นอุปกรณ์นะครับผมน่าจะไม่ได้รับแต่ยันก็แจกมาในระดับที่ drop ลงคือ off สองเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก เอส พี มา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ drop ลงมาหรือเปล่าโอ้โห อุปกรณ์สัตว์ขี่ราชาสายฟิตแจกนะ ในระดับอือหือใกล้เคียงหรือว่าเท่ากันเลยอ่ะแล้วก็จะแจกเป็นพวกการ์ดแลกเทศกาลนะครับเทศกาล login นะครับผมก็จะเป็นของ login นะครับเจ็ดวันนะได้รับเป็นของแรกนะแล้วก็เป็นพวกของแฟชั่นนะครับซะส่วนใหญ่เนอะแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวนะครับผมได้รับเป็นของแฟชั่นของอัปเกรดปะพวกนี้ของแรกไหมวัสดุที่ใช้ฟังเกอร์รูปนักดาบ ไม่ของเลยขั้นก็ของแรกนะครับหุยเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นเซตอุปกรณ์ด้วยขั้นยี่สิบสองนะฮะตัวนี้ก็ออฟหูออฟรวมอ่ะ คือสิบออฟบวกทุกคนสิบออฟบวกมีสะท้อนด้วย เอส พี บวกมาด้วย มีออฟห้าออฟสามออฟสองฮะเฮ้ยคือเดี๋ยว อลังการเกินอ่ะคือเซตเติมครั้งเดียวโคตรคุ้มอ่ะแล้วก็จะมีพวกสัตว์ขี่ เอส เอส อาร์ แล้วก็กล่องสุ่มบัตรทูนะครับโห อันนี้ยัน เก้าสิบห้า นะฮะ บวก ยี่สิบ ไล่ล่า แปดสิบ เอส อาร์ ออฟ สอง นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ลูกเล่นซับซ้อนหลากหลายมากนะครับ คือสายเติมได้โคตรคุ้มนะ คือแบบคุ้มเวอร์สายฟรีเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบทิ้งนะ เขาก็จะมีแจกด้วยบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นเติมรายวันนะครับ ได้จะได้รับของแรกแล้วก็เป็นเพชรนะฮะ ไม่งั้นก็ของเลื่อนขั้นอุปกรณ์ อันนี้คือผมเข้ามารีวิวกับคุณผู้ชมเนอะพร้อมๆกันด้วยนะครับโห เติมสะสมได้รับของแฟชั่นโคตรเยอะเลย แล้วก็เพชรนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ คือได้กันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ ซ้อนทับกันเป็นแบบ โอ้โห <laughs> สิบยี่สิบแถวนะฮะ แล้วก็เป็นเซตทูนะ ขั้นยี่สิบสามนะครับ ตัวนี้ก็ ออฟรวมสิบบวกนะ เรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ฟูอ่ะ คือแบบจะเต็มอ่ะ โอ้ นี่ไง choice แต้มเติมเงินแรกนะครับ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นของ rare โคตร rare เลยนะทุกคนดู อันนี้แจกมาด้วยในฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน อืม น่าจะเป็นธาตุนี่แหละ เฮ้ย ตัวนี้หายาก โอ้ อย่าง rare นะครับ แล้วก็เป็นกล่องพวกฉายากับสัตว์ขี่ก็มีนะทุกคนครับ เติมเงินประจำวันนะฮะ สะสมวันเนอะ ก็จะเป็นพวกโห พูด เอส เอส อาร์ เหมือนกัน ออฟฟูอะ ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ สิบ บวกนะฮะ ครบแบบเซตเลยนะครับ บวก เอส พี สิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็ดูดซับทั้งธาตุความเสียหายนะครับ เพิ่มความเสียหายนะ ตัวนี้ก็ฟูลในระดับหนึ่งนะครับ โหในโปรโมชั่นเทพพีเฮราในระดับ เอส เอส อาร์ นะฮะ ก็ ในโปรโมชั่นเติมเงินทุกวันนะสะสมวันนะครับ ต่อไปเป็น choice แรกนะครับผมใน THEMU THAILAND นะฮะ ก็จะมีแลกหลากหลายนะครับผมทั้งฟาร์มเก็บอีเวนต์ เอามาแลกเป็นพวกรอยเท้าของอัปเกรดตัวละครสายฟาร์ม ชุดแฟชั่นนะครับ ก็มีให้เล่นนะครับ เป็นอีเวนต์กิจกรรมประจำวันนะฮะ ให้เราร่วมสนุกในเซิร์ฟเขาก็จัดให้ใน THEMU THAILAND นะครับ ก็จะมีเอาวัตถุมาแลกเซตทูเซตฟาร์มนะครับ อุปกรณ์หลากหลาย ผู้ระดับ เอส อาร์ สีม่วง ตัวนี้สัตว์ขี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอส เอส อาร์ ทั้งสีม่วงสีเหลือง <laughs> สัตว์ขี่นะฮะ ใช้ตัวเป็นการ์ดบัตรทูตัวนี้ กิจกรรมเนี่ยผมจะรีวิวเร็วหน่อยนะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจไม่ได้ยากตามที่รีวิวนะครับ แล้วก็จะมี choice แลกยันด้วยนะครับ นี่ choice แบบสายฟรีส่งของยันแลกกิจกรรมนะฮะ แล้วก็ ห่อสัตว์ขี่อีเวนต์นะครับ เปิดกล่องโดยใช้เพชรนั่นแหละนะครับ ก็จะได้รับเป็นพวกสัตว์ขี่นะครับ ประมาณนี้โหเย็ดเข้เพิ่มเติมคืนกำไรความสำเร็จคืนกำไรยศคืนกำไรเนอะข้างล่างก็จะเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับรายละเอียดทั้งหมดในกิจกรรมคาใน THEMU THAILAND นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่ใหม่นะครับ ตามที่ผมรีวิวลูกเล่นค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ซับซ้อนมากเลย เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนะครับ เปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ เมษายนนี้ใครสนใจ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดได้เลยกับ THEMU THAILAND นะครับเซิร์ฟแรกนะกิจกรรมกงล้อหมุนนะนี้มีทั้งของใหม่พูดรูปแบบสุ่มใครมีพูด เอส เอส อาร์ ลูกเล่นหลากหลายไม่ว่าจะโปรโมชั่นเติมอีเวนต์กิจกรรมคาหรือว่าของฟาร์มมีจุด เอ็น พี ซี ให้เราฟาร์มด้วยน่าจะครบเครื่องหากใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวของผมด้วยมีคลิปอะไรเปิดใหม่เกมอะไรเปิดใหม่ผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามา test แล้วก็มารีวิวไปพร้อมกันนั่นเองนะครับก็ของ drop จาก monster ในเซิร์ฟเนี้ยเยอะนะโหเป็นเซิร์ฟแนวแจกหนังแบบโคตรๆอ่ะของ drop มอนขนาดนี้คือแบบฟาร์มที่แบบตาแตก <laughs> ของ drop โคตรเยอะเลยทุกคนฮะประมาณนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายครับ